วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวบางแสนกัน วันเดย์ทริปนะทุกคน เราไปไหนกันครับ
ถามอะไร
บางแสนทำอะไรไปเล่นทรายเหรอ ฮะไปเล่นทรายเหรอ ตอนนี้นะทุกคน เราถึงร้านร้านอะไรนะป้า คิโกโร่นะบางแสนนี่อ่ะป้าโพสไป ป้าถ่ายรูปป่ะ
ถ่ายรูปให้ลูกอีกเอาแบบแนวตั้งนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปให้ป้าก่อน
ส่งไปให้ที่รักดู
อืมอ่ะ เรามาแวะคาเฟ่แรกกันทุกคนนี่ ร้านมันก็จะสไตล์แบบนี้เลย อืมร้านน่ารักมากเลย ร้านดีมากทุกคน มีของเล่นเด็กด้วย ติดชายหาด ดูเด็กเลย เด็กไม่สนใจอะไรเลย น้อง มีของเล่นด้วยน้อง บรรยากาศร้านตอนเย็นน่าจะดีมากๆ ติดหาดด้วยนะ มีชั้นสองด้วย ชั้นสองที่เป็นต้นไม้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่าเราจะกินอะไรกัน
มิ้นกินอะไร
กินอะไรดีป้า ขอแบบ fresh fresh
เฟซอีมึงเฟซตลอดมึงต้องเลือกเอง
นี่เมนู
เดี๋ยวมึงก็บ่นอีก
เดี๋ยวเรามาสั่งกันว่ากินอะไรดี
เอา โน่เย็นไม่หวานเลยค่ะอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยแก้ว ทางพวกเครื่อง
ก็คือคาเฟ่เราติดทะเลนะทุกคน แต่ว่าเราจะไปทะเล แต่ว่าตอนนี้ช่วยด้วย คนดูทุกคนดูดิ คนมันดูดรองเท้าจมไปเลยนะ นี่ดูป้ากับหลาน รอด้วย
อ้าวนกไปไหนหมดแล้วอ่ะ
นกมันหนีคนนะดิป้า ป้าหนูจำไม่ไหวแล้วว่ะ
ทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย อุ้ยเฮ้ยท่าน โอ้โห
โอตั้น
ดูดิ ท่านมันทุบกล่องเดียวอ่ะ กระเด็นเข้าเสื้อผ้าป้ากับหมาหมดเลยดูดิ โอ้ยเด็กคนนี้นี่
ป้าถ่ายรูป
นี่ทุกคนเดินกันแบบดึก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 ต้องรีบเดินอ่ะ คือทรายมันดูดไง ขออนุญาตถ่ายแนวตั้งนะ เพราะว่าถ่ายมือซ้าย กับการประกอบคลิป ทำคอนเทนต์ ไปเรื่อย อันนี้ก็จะเป็นวิวลาน ส่วนตอนนี้เด็กถืออะไรลูก
มันมันต้องมีคนเหรอ
มีคนขับเนี่ยแม่เครื่องบินไหนอ่ะ
อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
เล็กๆเหรอ
ใช่ เดี๋ยวดูสิขุดอะไรครับ หนูขุดอะไร
ใช่
ชอบไหม
กิน
แต่ก่อให้มันเป็นเป็นแบบภูเขาได้ไหมก่อทรายให้เป็นภูเขาได้ไหม ได้
ก็ต้อง
นี่ก่อทรายให้เป็นภูเขาเลย
เอาใส่
เออ เอาทรายจากไหนมา มันต้องขนทรายไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ต้องบางต้น
อ๋อ
ต้องหาต้นไม้ก่อน
หาต้นไม้ โอ้ภูเขากองแค่นี้อะเหรอ
ใช่มันต้องแบบเก็บรายละเอียดอีกนานไงไม่เราแค่นี้
งั้น งั้นเปลี่ยนกันให้สั้นมาถือกล้องถ่ายมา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 ขุดภูเขาให้มาสับกันเอาไม่เป็นไรเหรอเดี๋ยวลองดูไงว่าภูเขาใครใหญ่กว่ากันโอเคไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหักลูก เอาไหม
ไม่ไม่ เอาอย่างนี้เราจะเอาก้อนหินน่ะมารวบรวมให้เยอะ มากที่สุดแล้วเราจะเอาไปรวมกับภูเขาไปแต่งภูเขาโอเคปะ
ได้
โอเคนี่ อุ้ยอันนี้เป็นกระจกอะ
อันนี้มันเป็นกระจกไม่ใช่เหรอบาดขานะเอาออกมา
เอาออกก่อนนี่นี่นี่
อืม
เดี๋ยวเรา
อืมมาโยนไปละ
เราไปแปะ
เรามาหาหินกันหากรวด ไปแปะน้องบอกเอาไปแปะ งั้นตั้งเป็นคนหามาเดี๋ยวมามาแปะให้โอเคป่ะ
นี่หนู อ๋อมามาเป็นคนหาดีกว่าเดี๋ยวหนูจะแปะ
นี่ไงมาแปะให้มาช่วยแปะโอ้
จะช่วย อ่ะมา
ไม่มีแล้ว
อ่ะมามาหา
อืม เรา เออเด็กเล่นชิงช้า เฮ้ยมันหมุนเองแล้วนะมันแกว่งเองเราวิวดีมากอืมบรรยากาศมาก ไปไหนมา ฮะเด็กไปไหนมา ถอยลง
ขึ้นไปข้างบนหัวเรือ
ขึ้นไปข้างบนหัวเรือมีอะไรอ่ะ มีแต่มดเหรอ
ไม่มีของ
โอ้
เมื่อกี้หนูเห็นสมบัติแต่หนูจะเอามันมีรถเต็มเลย
อ๋อเห็นสมบัติแต่ว่าจะเอาไม่ได้เพราะมดเต็มเลยอย่างนี้เหรอ
ตัวใหญ่พอ
มีตัวตัวไหนเขาเฝ้าอยู่ทำอะไรอีกอะ เล่นลิงย้ายแก
อยากขึ้นหาพาหน่อย รถจิ๋ว
ไหนพอมาไปดูเลยนะ
รถจิ๋ว
ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
นั่งได้
โอ้ยเป็นบาร์จิ๋ว อ๋อโต๊ะจิ๋ว
มันเป็นโต๊ะจิ๋วที่สำหรับคนที่นั่งได้
สำหรับเด็กหรือเปล่า อืมน้องบอกมีโต๊ะจิ๋ว
เราสามารถกินตรงนี้ได้
เดี๋ยวตกนะ
เขา ไปหมด